ต่อเนื่องนะครับวันนี้เราเดินทางมาถึงวัดหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆ เข้าไปกราบ พระเกจินะครับ ระดับประเทศนะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ ที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
นี่ไปทางนี้ครับ
นี่นะครับถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบหลวงปู่กันนะครับ
เข้าไปกราบกันเลย
บรรยากาศภายในวัดนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคก็ลองหาประวัติดูนะครับเป็นอีกหนึ่งพระ เกจินะครับที่มรณะไปแล้วแต่ว่ายังคงความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังให้น่ากราบนะครับ เดี๋ยววันนี้ เราเข้าไปกราบหลวงปู่พร้อมๆกันนะครับแล้วก็ ลอดลงหลวงปู่ด้วยนะครับ ลอดสรีระนะครับลอดสรีระหลวงปู่นะครับ เพื่อเป็นมงคลนะลูกศิษย์เชื่อว่าการลอดสรีระหลวงปู่เนี่ยนะครับเป็นมงคลกับชีวิตนะครับขจัดเรื่องไม่ดี โอเคถึงแล้วนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกัน อ่ะนะครับ อันนี้เป็นคลิปที่ต่อเนื่องจากวัดหลวงปู่สุขนะครับเพราะฉะนั้นก็ อย่าตกใจนะครับที่ชุดเดิมชุดเดียวนะครับ <laughs> ไปแล้วนะครับทีมงาน ทีมงานที่ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับทีมงานที่ กินอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปกราบหลวงปู่กันนะครับ
ขอมาแต่อาตมาไม่ได้ขอนะอาตมาไม่ได้ขอจะมามีอาตมาอยู่ตัวอยู่แล้ว มาเรื่องอะไรกัน
นี่รูปหล่อหลวงปู่นะครับ นี่วัตถุมงคลนะครับรุ่นใหม่ๆจากวัดก็ยังมีนะครับ นี่นะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นนิดนึงนะครับเพราะว่าเราตั้งใจมาไหว้หลวงปู่นะครับนี่ สวยมากนะครับ รู้สึกเหมือนหลวงปู่จะจะชอบ เสียนนะครับโขน นี่อันนี้รถหลวงปู่ นี่นะครับ นี่นะครับ คาถานี้สามารถแคปหน้าจอไว้ได้เลยนะครับเป็นคาถา ที่วัดเลยนะครับ ของหลวงพ่อจะเน้นเป็นโสภควานะครับเนี่ย โสภควาภาวนาไปเรื่อยๆนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พรหมาอาราธนานังเมตตาสุขตะมหาลาภัง สัพเพปิอันตรายาเมมหะมะเหสุง ปสิทธิเม ข้าพเจ้าขอน้อมอาราธนาหลวงพ่อพรหม ขอให้ข้าพเจ้าไปดีมาดีมีคนเมตตามีลาภอันประเสริฐ ภัยอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าและครอบครัวขอสิ่งเหล่านี้จงสำเร็จดังปรารถนา แก่ข้าพเจ้าและ เอฟ ซี ที่ติดตามดูคลิปทุกคนเทินสาธุ ด้านบนคือสรีระหลวงปู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ ลอดลงหลวงปู่นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ
ไม่ใช่น้ำเปล่านะ
สาธุอ่า พวงมาลัยแขวนสาธุก่อน สาธุก่อนสาธุ ละแขวนไป ตั้งสาธุวางในนู้น อ่า โอเค ไป ลาดลงหลวงปู่
ไปไหว้ที่ไหนพ่อ พ่อไปไหว้ที่ไหนพ่อ
เนี่ยเดี๋ยวเราลอดเดินลอดลงหลวงปู่ ลูกศิษย์ก็เยอะนะนะครับเป็นวันอาทิตย์ด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับ แต่ปกติผมมาก็จะเจอลูกศิษย์ แบบนี้ตลอดนะครับก็จะมีคนแวะเวียนมากราบไหว้ขอพรหลวงพ่อหลวงปู่อยู่ตลอดนะครับ ไปนะเดี๋ยวเราอธิษฐานพร้อมกันนะครับ ลอดสรีระหลวงพ่อ ไป ยัง น่าจะสามรอบนะ โอเค นี่นะครับ เราก็มาหยุดอธิษฐานตรงนี้นะครับ หลวงพ่อพรหมขอให้ไปดีมาดีมีคนเมตตาปลอดภัยร้อยปีสาธุโสภควานะ
ฮะ
โสภควา
โสภควาท่องไว้ในใจ
โสภควา โสภควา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  โสภควาโสภควาโสภควา โสภควา โสภควา พ่อเดินไปไหนนะโสภควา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  โสภควา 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 อะไรอะไรครับอะไรครับ โสภควา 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 สาธุ นะครับอ่ะ ผมถือว่าเป็นคลิปมงคลอีกคลิปหนึ่งนะนะครับที่เราได้เข้ามา ลอดสรีระหลวงปู่ไปพร้อมๆกันนะครับก็ ลองอาราธนาขอบารมีดูนะครับ วันนี้นะครับน่าจะจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบารมี หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ จงดลบันดาลให้ เอฟ ซี ทุกคนที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดสมปรารถนา ขอให้ไปดีมาดีมีคนเมตตาปลอดภัยร้อยปีสาธุครับสาธุ